เอาอย่างนะ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ฮะ
วิดีโอเหรอ
วิโอดิ
ห้ามตัดออกนะอันเนี้ยห้ามตัดออก
โอเคตัดออกได้ เอา สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมร้านสุดยอดเนื้อตุ๋นนะครับผมอยู่ใกล้บ้านเลยครับผมเดี๋ยวเราตามกันไปเลยครับสวัสดีครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านสุดยอดเนื้อตุ๋นนะครับ นี่เมนู นี่ครับ แล้วก็มีอันนี้นะฮะ แต่ว่าเราสั่ง อันนี้ไปเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เนื้อย่างนะฮะแล้วก็หม้อไฟนะครับผมสั่งแล้วแล้วก็ มีข้าวเปล่านะฮะแล้วกากหมูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าน่าทานขนาดไหนครับ วันนี้นะครับ มีคนมาทานข้าวด้วยนะครับ ผมเป็นน้องชายผมนะครับ ผมทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ไม่แนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับไม้นนทพันธ์ครับผมก็เป็นน้องชายพี่จิมไม่หงิกเลยนะ สุดยอด
ลายมาก
ไม้ก่อน
มาแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ไป อันนี้เรียกว่าอะไร ป้า
เรียกว่าป้า
แปลว่าอะไร
จะคำไทยก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไรดี ตอนนี้นะฮะเราจะมาเริ่มทำพิธีการกิน เนื้อย่างนะครับ ในเวลาตอนเที่ยงเที่ยงเลยนะครับ ก็ใส่เนยก่อนเลย ครับ นี่ เอาไม่ออก ก็อันนี้ตามนะฮะ ลูกมือฮะลูกมือฮะลูกมือช่วยหน่อยฮะ
ครับผม
เอาผักอันนี้ใส่สักหน่อยนะฮะ
ครับผม อ่า มา
คือที่ผมใส่อันนี้ก่อนอะเพราะอะไรรู้ไหมมันจะได้ ไม่ติดกระทะ
เออมันจะได้หอม
มันจะได้หอมใช่ อันนี้หอม อันนี้ผักมันจะได้หอม
ใช่ใช่ไง ได้หอมด้วย
อ๋อ โอเคนะฮะ นี่ แล้วก็เอาเนื้อมาหนึ่งชิ้นฮะมาเทสนะฮะ
เนื้อไม่รู้จักผมรู้จักกับจีน
จีน อย่างนี้แหนมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไงฮะ
อะไรครับ
เนื้อแหนมภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ฮะ
Orange beef
ทำไมอ่ะ
จีนส้มวะ
ไว้
โอ้โห
แปลตรงตัวใช่
ต้องตัวเฉยฮะ อันนี้เราก็ คือทานกับน้ำจิ้มมีละ
โอ้มีแล้วกะ
อันนี้นะฮะ แล้วก็อีกอันเนี่ยอีกอันนะที่เป็นทีเด็ดอ่ะ คือเต้าหู้ยี้คือเหมือน
เต้าหู้ยี้อ่ะ อ๋อใส่แต่ที่เปิ้ลฮื้อใส่
เหมือนสมัยก่อนอ่ะ
อ่า
ที่เรากินน้ำน้อยที่กินคุกกี้อ่ะ
ครับ
อันนี้แหละโอ้มือสั่นสงสัยเมื่อคืนหนักไปหน่อย
หมายถึงว่าทำงานหนัก
ใช่ ไม่ได้ช่วงนี้ต้อง save ตัวเองหน่อย นี่ แล้วก็ จริงๆไม่ต้องรอให้มันแบบว่า
แต่เต้าหู้มัน
สุกมาก
เออ
แล้วก็ เอาวางถ้าสมมติว่าสุกแล้ววางตรงนี้อ่ะนี่คือการพักเนื้อไว้ มันจะได้ไม่ไหม้มันจะได้อุ่นๆอยู่
อืม
เดี๋ยวเราไป ลองชิมกันดูนะฮะเดี๋ยวให้ไม้ชิมก่อนไม้ชิม
แล้วผมกินจิ้นน้อย
เอาเลยเนี่ย แอบกินด้วย
ครับ ขอกินแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน
ธรรมดาก่อนธรรมดาก่อน
นี่นะครับ
ร้อน
อร่อย
ร้อนอ๋อร้อน
ต้องชงมาว่าอร่อย
อร่อยอร่อย นี่นะครับ โอเค
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยชอบคือเมนูเนี่ย สั่งกินประจำ
อ่า
ใช่
มันลำแต่นะ
อร่อย น่ากินนะน่ากินมากเลย อันนี้ลืมแนะนำสาวสวยนะครับนี่เป็นหวานใจของน้องชายผมนะครับ
ถ้า เขาไม่มีช้อนหรอ
มีไส้ตัว
นี่ไง
อืม ไม่อยากเอา
ช้อนใหญ่
เลยนะ
วันไหนไป
เอาอย่างนะ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ นะ
วิดีโอเหรอ
วิดีโอดิ
ห้ามตัดออกนะเนี่ย
อืม
โอเคตัดออกได้
ห้ามตัดออก
เอานะโอเค
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ
ไปครับ
เสียงสั่นๆเหมือนไม่ค่อยได้นอนเลยครับ
คุณหรือผม
ผมครับ ดำมากเลยเนาะ บ้านเหรอใช่อ๋อผิวนี่แหละนะเนาะ อันนี้เป็น สถานที่ ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ คืออันนี้เขาจะปิดร้านให้เราใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
ปัน
ร้านอ๋อดูกัน คือเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนนรกอ่ะเพราะสีดำหมดเลย
อ๋อเปรียบเสมือน
แบบเหมือนนรกอ่ะแต่คือจริงผมว่ามันคลาสสิก เพราะว่ามัน
มันงาม
สีดำมันแบบมันดุดันอะ
มันงาม
นี่ เราก็จะ ปากของ ความเป็นสีดำ เคยมาไหมครับ
เคยครับ
เคยมา
โอเคครับ
ที่เป็นเตื้อแรกนะครับ
ครั้งแรกครับผม
เป็นไงบ้าง
คล้ายๆ
ที่
พอทางนอกนี่คล้ายๆเป็นวิหารวัด
อ่า
ทรง
อ่า ถ้าตั้งใน
สถาปัตยกรรม
ตรงนั้นนี่ทีเด็ดเลยนะ
จระเข้
จระเข้ของแต้นะ
อืม
อืม
นางเข้ ต้องคือจับหา
ผมเพิ่งจับได้ ใหญ่ขนาด
ไปถ่ายตรงนู้น อุ้ย ถ้างับแขนไปนี่นะ
ดูแข่งขันรุ่นแล้วนะคะ
ล่นแบบล่นแบบป๊อนเลยกัน
ถ้าอันนี้อ้าวมาเหรออ้าวมาเลยเหรอ
ได้ตัวเดียวหลายตัวเนี่ย
นี่ครับ สวยงามจริง อันนี้ คุณรู้ไหมครับว่าเป็นภาพอะไร
ที่วาดรูปกันที่ดังๆใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่อันนี้คนถ้าจะเอาเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ภาพวาดแท้ๆเป็นปริ้นออกมาครับ
ใช่ คิดว่า
พอดูจากความชัดนี่เหรอดูรอยต่อ
ใช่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 รอยต่อใช่ใช่แต่งานแกะสลักนี่สุดยอดเลยนะ
งาม
ละเอียดละเอียดมากเลย คือถ้าใครยังไม่เคยเห็นอาจารย์นะครับตอนนี้ครับตามมาทางนี้ครับนี่คือรูปของอาจารย์นะครับ
นี่ครับ ก็ เปลือกใจขนาดเลยอะผมว่า ยัก ยักยัก
ใช่
ใช่ยักยัก
เนี่ยโอ้โห นี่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 อันเนี้ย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 ภาพเนี้ยดังอ่ะ อันเนี้ย
แต่ดู ตอนนั่งอยู่
นี่ครับทางเดินระหว่างกลับนะครับ ก็ออกจะธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ คือ ธรรมชาติจริงอ่ะแล้วก็ บางอันก็น่ากลัวอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ <laughs> ไล่ใครไล่มาไม่รู้